สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของความวุ่นวายครับ ยิ่งกว่าการขายกะปิอีก นั่นก็คือการขายทีมฟุตบอลที่โด่งดังที่สุดในยุคหนึ่งครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เรื่องราวในรอบรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังการเข้ามาเทคโอเวอร์ของตระกูลเกลเซอร์ มหาเศรษฐีชาวอเมริกันครับ ซึ่งในช่วงแรกนั้น แฟนบอลสาวกเรดเดวิลต่างก็คาดหวังถึงความสำเร็จต่างๆนานา ซึ่งภาพฝันในตอนนั้นครับก็ไม่ต่างจากหมอกจางๆหรือควันแน่คล้ายกันจงเป็นทีไม่อาจรู้ <laughs> นั่นไปต่อซะหน่อย ความสำเร็จยังคงเดินหน้ากันต่อไปครับ เพราะว่าตอนนั้นตอนที่เกลเซอร์เข้ามาใหม่ๆ ผู้จัดการทีมยังคงชื่อว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับ ยังคงเดินหน้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งสุดท้ายครับ ครั้งที่แซงลิเวอร์พูลจนกลายเป็นทีมที่มีสถิติคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสูงที่สุดในเกาะอังกฤษจนกระทั่งความเปลี่ยนแปลงมากมายก็เกิดขึ้นเมื่อเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับตัดสินใจวางมือจากการกุมบังเหียนทัพปีศาจแดง หลังจากนั้นทีมมีแต่คำว่าทรงกับทรุด มีการเปลี่ยนกุนซือครับ คนแล้วคนเล่าครับ คนแรกที่ป๋าเลือกครับ เดวิดมอย The Chosen One นะหลังจากที่คาดคะเนกันว่าคนที่เข้ามาจะเป็นมูรินโญ่แต่ว่าพอกลายเป็นเดวิดมอยเนี่ย เดวิดมอยก็เปลี่ยนจากทีมลุ้นแชมป์ครับให้กลายเป็นทีมบ้านๆในช่วงเวลาอันสั้น ไม่ได้อยากจะดูถูกหรือบูลลี่อะไรเกี่ยวกับตัวของมอยนะครับ แต่ความเป็นจริงมันก็เป็นเช่นนั้น ส่วนผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จกับทีมต่างๆมากมายทั้งมูรินโญ่ หลุยส์ฟานกาล แต่พอมาอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ กลายเป็นคนที่เอาชื่อเสียงมาทิ้งไว้ที่นี่ จบจนกระทั่งยุคของโอเลกุนนาโซชาทำผลงานได้ดีในฐานะตัวสำรอง แม้แต่ในบทบาทกุนซือก็เช่นกัน แต่พอได้รับสัญญาในการเป็นตัวจริงครับทีมก็จมดิ่ง ฟอร์มการเล่นก็หดหาย จนกระทั่งต้องตัดสินใจจากกัน ก่อนที่คนเคยรักจะกลายเป็นชิงชังนะก็เลือกที่จะลาจากกันซะก่อนดีกว่า มีราฟลังนิกมาคุมอยู่พักหนึ่งก็พักเดียวเนี่ยเรียกว่าขัดตาทัพดีกว่า ก็ยังไม่สามารถทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอัน ตัดภาพมาที่ปัจจุบันครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ภายใต้การทำทีมของเอริกเทนฮาก ผู้จัดการทีมมาดนิ่งชาวดัตช์รูปที่สร้างกับร่างที่เป็นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าเอริกเทนฮากจะเข้ามาแล้วอาจจะเปลี่ยนแปลงทีมได้ เหมือนกับสมัยที่ป๋ายังคุมทีมอยู่ มีการลงโทษนักเตะให้วิ่งครับ แพ้เพราะวิ่งน้อยเหรอ อ่ะไปวิ่งให้เต็มที่ ก็ตัวเขาเองก็ไปวิ่งด้วยกัน เรียกว่าซื้อใจนักเตะไปด้วย หรือฟื้นการกินข้าวร่วมกันของนักเตะ เรียกว่าจะผูกความสัมพันธ์ของนักเตะในทีมเหมือนยุคเก่าๆ จนกระทั่ง จบฤดูกาลก็คือคว้าแชมป์คาราบาวคัพพาทีมกลับมาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เฮ้ยทุกอย่างดูสวยงามและก็มีความหวังกองหลังสองคนครับราฟาเอลวารานกับกับลิซันโดมาร์ติเนสแกร่งมากสร้างสิ่งต่างๆไว้มากมายนะความคาดหวังกระทั่งมาถึงฤดูกาลปัจจุบันครับสิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือว่าปีนี้วิธีการเล่นนั้นไร้ระบบสีหน้าท่าทางของนักเตะนั้นดูขาดความมุ่งมั่น ปัญหาอาการบาดเจ็บมากมายฟอร์มตกนักเตะขาดระเบียบวินัย ดูเหมือนไม่มีทางออกตอนนี้มันเริ่มมองเห็นแล้วครับว่าไอ้สิ่งที่มันขมุกขมัวอยู่ทั่วโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย มันไม่ใช่หมอกแล้วครับมันคือควันแน่ๆนะเพราะตอนนี้มันเคืองตาเหลือเกินมันเริ่มมองไม่เห็นอนาคตครับเปรียบเทียบปัญหากันหน่อย ถ้าเป็นยุคป๋าอ่ะเอาปัญหาที่เห็นง่ายๆเรื่องของผู้รักษาประตูขอไม่พูดถึงแล้วกันเนาะป๋าทิ้ง เด เค อาร์ ไว้ให้นะแต่เทนฮากก็ทิ้ง เด เค อาร์ ออกไปเช่นกันแต่อันนี้ก็ไม่อยากจะโทษเอริกเทนฮากคนเดียวครับหลายฝ่ายอาจบอกว่ามาจากกลุ่มฝ่ายบริหารแหละที่บอกว่าค่าเหนื่อยของ เด เค อาร์ มันแพงเกินไปจำเป็นต้องดึงโอนาน่าลงมาแม้จะมีปัญหาสร้างคอนเทนต์มากมายครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้โอนาน่ารูปแบบฟอร์มการเล่นในสนามกับสถิตินี่แตกต่างกันเพราะสร้างคลีนชีทได้พอสมควรแต่ปัญหาปีกขวาอ่ะสมมุติว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นในยุคป๋าปีกขวาของแมนยูเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันซึ่งหลายคนรู้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นยุคป๋าอ่ะ คนที่นึกถึงก็อันเดรแคนเชนสกี้ครับจรวดยูเครนนะมีความเร็วยิงประตูได้บ่อยครั้งเป็นหนึ่งใน key man คนสำคัญของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในยุคคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในยุคแรกแต่เมื่อมีปัญหาครับเคนเชนสกี้เนี่ยเริ่มเล่นการพนันป๋าตัดสินใจที่เอาตัดออกคนต่อมาครับเดวิดเบคแฮม ก็ลุงลุงมาในยุคเดียวกันนะมาจากทีม Class of เก้าสิบสอง จากดาวรุ่งกลายเป็นดาวเด่นกลายเป็นดาวดังที่สุดของทีม เมื่อมีปัญหาป๋าก็เลือกที่จะตัดออก ป๋าไม่ได้แคร์ครับว่าคุณจะเก่งจะดังมาจากไหนเมื่อเป็นปัญหาเป็นเนื้อร้ายเขาพร้อมที่จะหั่นทิ้ง แต่ ป๋าเป็นคนดึงแคนเชนสกี้เข้ามาป๋าเป็นคนปั้นเดวิดเบคแฮมเข้ามาอันนี้อาจจะแตกต่างกับสิ่งที่เทนฮากกำลังเจอปีกขวาของเทนฮากเป็นยังไงครับเมสันกรีนวูดเขาไม่ได้สร้างขึ้นมาแต่เมสันกรีนวูดสร้างปัญหาจนทีมต้องปล่อยออกไปเอาเขาใช้ไม่ได้นี่คือปัญหาในเรื่องที่หนึ่งเจดอนซันโชครับคือปีกขวาที่แฟนแมนยูนั้นตั้งความหวังไว้พอสมควร แต่พอไปอยู่กับเอริกเทนฮากนั้นก็สร้างปัญหา ไม่คุยด้วยซ้อมไม่เต็มที่หรือแม้กระทั่งโรนัลโดครับนี่คือจุดเชื่อมโยงนะโรนัลโดนี่มันเกิดขึ้นเพราะว่าป๋านั้น เอาเบคแคมออกไปแล้วเกิดยุคของคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามาแต่ เอริกเทนฮากครับเป็นคนที่แหมต้องบอกว่าเหมือนเป็นคนเชือดโรนัลโดออกจากทีมเลยครับนี่เป็นปัญหาในเรื่องการจัดการที่แฟนบอลเริ่มรู้สึกว่าเอริกเทนฮากไม่เก่งเรื่องการจัดการหรือเปล่าทำไมจัดการกับปัญหาพวกนี้ไม่ได้ทำไมถึงเคลียร์กับซานโชไม่ได้ทำไมถึงเคลียร์กับโรนัลโดไม่ได้ อันนี้เบื้องหลังเดี๋ยวเราต้องคุยกันหรือดูกันยาวๆเดี๋ยวจะมีการออกมาแฉกันแน่นอนในระยะต่อไปอ่ะโอเคนี่คือปัญหาที่แตกต่างกันครับความเด็ดขาดที่ป๋าทำแต่ความเด็ดขาดที่เอริกเทนฮากทำทำไมมันมันถูกมองในคนละแบบ มันถูกมองในคนละแง่มุมป๋าตัดแคนเคนสกี้ออกดันเบคขึ้นมาตัดเบคออกซื้อโรนัลโดเข้ามาแต่ฝั่งเทนฮากครับส่งกินวูดออกไปอันนี้เขาไม่ได้เลือกเองอันนี้ต้องเห็นใจนะอ้าว drop เจดอนซันโชปล่อยยืมออกไปแต่คนที่ซื้อเข้ามาแทนไม่เหมือนคริสเตียโนโรนัลโดสิเขาชื่อแอนโทนีหมุนอย่างเดียวเลยนะหมุนจนหัวหมุนกันไปหมดแล้วนะทั้งสโมสรทั้งแฟนบอลทั้งผู้จัดการทีมตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนบอลแมนยูมีหวังขึ้นมาบ้างครับนั่นคือการเข้ามาของเซอร์จิมแรดคลิฟฟ์เข้ามาถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับจะนำพาความเปลี่ยนแปลงมาด้วยครับหลังจากได้รับมอบหมายให้จัดการในส่วนของกีฬา เริ่มมีการวางแผนเปลี่ยนโครงสร้างการบริหารใหม่ดึงแดนแอชเวิร์ธดึงผอ.กีฬานะรวมไปถึงข่าวที่ว่าจะดึงตำนานอย่างเอริกคันโตนาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมแต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะอยู่ในส่วนไหนนะครับจะดึงคันโตนามาจะดึงเบคแคมมา อะไรแบบนี้แฟนบอลเริ่มเห็นแสงสว่างเล็กๆที่ปลายอุโมงค์ครับณโรงละครแห่งความฝัน ปีศาจแดงกำลังจะแปลงร่างครับแต่ว่าร่างใหม่เนี่ยจะเป็นแบบไหนคงได้แต่รอเวลาตอนนี้ต้องพิสูจน์ตัวเองครับว่าจะเป็นกุนซือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต่อไปได้หรือเปล่าจะจบฤดูกาลที่อันดับเท่าไหร่ จะดึงศักยภาพลูกทีมให้ออกมาได้ดีกว่านี้ได้หรือไม่ สิ่งสำคัญมันคือศรัทธาครับว่ามันยังมีอยู่มากพอหรือเปล่า เพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นอย่างไรครับกับเรื่องนี้พูดคุยกันหน่อยร่วมแสดงความคิดเห็นกันหน่อยมาดูกันครับว่าหมอกควันที่ปกคลุมโรงละครแห่งความฝันมันจะจางหายไปได้หรือเปล่าหรือสุดท้ายจะโหมแรงขึ้นแล้วกลายเป็นเปลวเพลิง ติดตามชมไปพร้อมกันครับกับ Sport Bar สวัสดีครับ